นีราชกระโทกจากร่มเกล้าบุรีรัมย์ ลำดับที่ 9 เด็กหญิงสุดารัตน์ศรีประสิทธิ์จากร่มเกล้าบุรีรัมย์ ลำดับที่ 10 เด็กหญิงรัศมีการเชนชัยจากร่มเกล้าบุรีรัมย์ ลำดับที่ 11 เด็กหญิงทิติรดาอินสมบูรณ์จากร่มเกล้าบุรีรัมย์ลำดับที่ 12 เด็กหญิงภัทรวดีพลตรงจากร่มเกล้าบุรีรัมย์ลำดับที่ 13 นางสาวกมลชนกจิรจันทกูล จากร่มเกล้าบุรีรัมย์ 14 นางสาวจิราพรรุ่งสูงเนินจากร่มเกล้าบุรีรัมย์ลำดับที่ 15 นางสาวสวรักษ์ชาญป้อมจากร่มเกล้าบุรีรัมย์ มีแต่โรงเรียนเราทั้งนั้นเลย เหมาเลยรายการนี้ร่มเกล้าเป็นเจ้าของแชมป์ทุกรายการลูกๆถ่ายภาพกับท่านผอ.เดินขึ้นข้างหน้าลูกปรบมือเป็นกำลังใจให้กับแชมป์รายการ ฟันรันอายุไม่เกิน 20 ปีหญิงค่ะ ต้องขอประทานอภัยนักวิ่ง